สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับคุณครูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่หอประชุมโรงเรียนคลองลานวิทยานะครับเรามาดูกิจกรรมดีๆนะครับที่คุณครูและก็นักเรียนนะครับได้ร่วมกันกิจกรรมวันนี้คุณครูสรัญญาครับวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างเอ่ยตรงนี้ครับ
อ๋อวันนี้นักเรียนจะทำนะคะเออคืออาหารเพื่อสุขภาพแล้วก็ขนมไทยก็จะมีขนมไทยพื้นบ้านแล้วก็ขนมไทยโบราณค่ะ
ก็จะมีสองเมนูเหรอ
อ่าใช่ค่ะ
คือทุกกลุ่มทุกกลุ่มเนี่ยต้องทำ
ทุกกลุ่มทำสองอย่างใช่ค่ะมีทั้งหมดเจ็ดกลุ่มกลุ่มละสองอย่างค่ะ
สองอย่าง ก็จะเป็น อ๋อมีคาวมีหวานเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคอันนี้เป็น
ก็จะเน้นว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพกับเป็นขนมไทย
เป็นวิชาเรียนหรือว่ายังไงครับ
อ่าเป็นส่วนหนึ่งของวิชาเรียนรายวิชาโครงการวิชาชีพของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สามค่ะ
ก็จะมีการประเมินผลด้วยใช่ไหม
ค่ะเป็นใช่ค่ะมีการประเมินให้คะแนนด้วย
อันนี้ถือว่าประเมินผลวันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือเก็บคะแนนในส่วนอื่นในโครงงานอื่นมาบ้างแล้วค่ะอันนี้จะเป็นโครงงานสุดท้ายของวิชานี้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณคุณครูมากครับ
ของเทอมนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เอ ครับสวัสดีครับลูกสาวแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวทิติมาอิ่มวิไลค่ะ
หนูชื่อนางสาวสุภาวดีฉิวลำค่ะ
หนูชื่อนางสาวภัทธิรางงโปงเบี้ยค่ะ
หนูชื่อนางสาวพนิตา มงคลวงศ์ค่ะ
หนูชื่อนางสาวเบญจรัตน์งามสมค่ะ
ครับตอนนี้กลุ่มของเราทำอาหารเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ย
ก็เป็นอาหารสลัดโลค่ะ แล้วก็ขนมอินทนิลค่ะ
อันนี้เป็นวิชาเรียนหรือว่าอะไรครับ
วิชาเรียนค่ะ วิชาโครงงานค่ะ
วิชาโครงงาน
ค่ะ ของอาจารย์สรัญญาค่ะ
ของอาจารย์สรัญญาเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นระดับปวชใช่ไหม
ค่ะ ปวชสาม
ชอะไรลูก
ปวชสามค่ะ
ปวชสามโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน อันนี้คือทำสำเร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้สำเร็จแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ใส่กะทิค่ะ
อ่าหนูลอง present ที่ว่ามันเป็นยังไง
ค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มกวนให้เข้ากันแล้วค่ะ ก็จะกลายสีเป็นแบบสีใสๆจากสีอ่อนๆค่ะ
อืม ก็ก็ต้องคนเรื่อยๆไม่ให้มันติดกระทะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องคนเรื่อยๆห้ามหยุดค่ะ ถ้าหยุดแล้วมันก็จะไหม้ตรงก้นนะคะ มันก็จะเป็นกลิ่นไหม้
อ๋อ
ต้องคนไปเรื่อยๆค่ะให้มันเข้ากัน
แล้วก็ไฟนี่ต้องเป็นไฟอ่อน
ไฟอ่อนตลอดเลยค่ะ ห้ามห้ามเป็นไฟแบบ
ไม่ไม่ต้องเปิดแรงนะ
ใช่ค่ะ ห้ามเปิดแรงค่ะ ถ้าเปิดแรงก็จะไหม้ก้น
โอเค โอเคโอ้ได้ที่แล้วเนี่ยใกล้ละใกล้ละ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาดูเมนูต่อไปเป็นอะไรครับ
สลัดโรลเพื่อสุขภาพค่ะ
สลัดโรลเพื่อสุขภาพวิธีการทำอ่ะนำเสนอ
ค่ะ นี่นะคะ หนึ่งก็เอาแป้งเวียดนามนะคะ ไปจุ่มชุบ
น้ำ
แป้งเวียดนามชุบน้ำชุบ
น้ำค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำเพื่อให้มัน
มันอ่อนตัวลงค่ะจากแข็งๆ
อ๋อ ก็ไม่ต้องชุบนานเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ชุบเสร็จแล้วก็
ผักค่ะ
สลัด
อ๋อเอาที่มันแบบ นี่ค่ะก็จะต่อไปก็จะเป็นแครอทนะคะ
แครอท
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นปูอัดค่ะ
ปูอัด
ปูอัดต้องเป็นของสีส้มเท่านั้นนะคะ
ต้องสีส้มมันน่ากินหรือว่ายังไง
ใช่ใช่ค่ะมันอันนี้จะเป็นปูอัดแท้ค่ะถ้าเป็นสีแดงมันจะเป็นปูอัดแบบแป้งค่ะมันจะไม่ใช่
อ๋อ
ปูอัดแบบนี้
จะเป็นเนื้อแป้ง
แล้วก็หั่นครึ่งปูอัดค่ะ แล้วก็จะมาม้วนค่ะอันนี้ปล่อยนานมันก็จะแบบ อ่อน
ก็จะใช้เวลาในการม้วนนิดนึง
อืมอืม
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ตัดแบ่งครึ่งค่ะ
อ๋อต้องตัดแบ่ง
ตัดแบ่งก็จะได้สองชิ้นประมาณนี้ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็จะมา
ทานคู่กับน้ำ
อันนี้คือคือเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
โอเค
ค่ะ
ก็จะมาทานนำมาแล้วก็วาง
เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้
ใช่ค่ะแล้ว
อ๋
อ่าใช่ค่ะ
ก็จะมาวางไว้
แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มที่เราทำได้เลย
อเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคก็เสร็จไปแล้วหนึ่งกลุ่ม ก็จะเป็นเมนูสลัด แล้ว แล้วก็ ขนมหนึ่งอย่าง กลุ่มนี้ทำสองอย่างนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกลุ่มต่อไปครับ อ่าแล้วก็มาอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ ลูกสาวแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาจากชั้นปวชสามนะคะ ผมชื่อแสง อันนี้ชื่อชัย ชื่อฟ้า ชื่อด้า แล้วก็ชื่อโน้ต วัน
โอเคครับเดี๋ยวครูจะให้เรานำเสนอ present ว่าวันนี้เราทำเรื่องอะไรบ้างนะครับ อ่ะ
อันนี้จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับ ก็คือจะเป็นสลัดโลอกไก่ ก็คือใช้อกไก่ แล้วก็มีผักมีเห็ดเนี่ยเพื่อสุขภาพ จะไม่จะไม่อันนี้ใช้ใช้ผักไม่ใช้แป้งอะไรเงี้ย เยอะ จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพส่วนใหญ่
อ๋อ ไม่เน้นแป้ง
ใช่ไม่เน้นแป้งเน้นเป็นผัก
เป็นอกไก่ใช่ไหม
อกไก่ค่ะ
ไก่เนื้อเรานี่นะ
ใช่
อันนี้คือ จัดถาดแล้วก็นี่จัดจานเป็นคำพอคำใช่ไหม
ใช่เป็นพอคำพอกิน
โอเคอันนี้เราเรียนวิชาอะไรลูก
อันนี้เป็นวิชาโครงงานค่ะ
วิชาโครงงานอ่า โอเคเดี๋ยวเราไปดูอันนี้หนึ่งหนึ่งอย่างแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูอีกอย่างหนึ่งไป
ใช่ค่ะ
นี่อีกอย่างหนึ่งนี่เตาอ่ะมีอะไรบ้างเปิดดูสิ
อันนี้ จะเป็นขนมหวานเป็นขนมหวานพระพายที่หารับประทานยากในปัจจุบัน
อ๋อขนมอะไรนะลูก
ขนมพระพาย
พระพายส่วนประกอบส่วนผสมมีอะไรบ้าง
ส่วนประกอบหลักก็ถ้าเป็นไส้จะเป็นถั่วเหลืองถั่วเหลืองเราจะไปนึ่ง
ถั่วเหลือง อืม
นำไปนึ่งแล้วนำไป คั่วให้มันหอมแล้วก็ปรุงน้ำตาลกับเกลือหน่อยนึงแล้วก็ส่วนแป้งก็เป็นแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวผสมกันแล้วก็ห่อไส้เป็นไส้ถั่วเหลือง
โอเค เสียดายนะครูมาไม่ทัน
หนูเพิ่งทำเสร็จเลย
ครูมาไม่ทันขั้นตอนวิธีการทำโอเคนะครับขอบคุณมากครับ อ่าโอเคครับเสร็จไปอีกหนึ่งกลุ่มก็ขอบใจลูกๆนะครับวันนี้ได้นำเสนอ นะครับ ขนมแล้วก็อาหารเพื่อสุขภาพนะครับเสียดายมาไม่ทันขั้นตอนการทำเนาะเอาไว้โอกาสหน้าขอบใจมากลูกขอบคุณครับ
วันนี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับลูกสาวแนะนำตัวนิดนึงลูกชื่ออะไร
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิชยาปื้มชัยภูมิ
อ่าอีกคนต่อไปชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ผิวทองค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวภัทรวดีบุญล่าค่ะ
อ่าหนูชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววรวรรณบุญพวงค่ะ
วันนี้เมนูของเราคือเมนูอะไร
เอ่อแกงเลียงกับขนมดอกจอก
ดอกจอก อ้าวนี่ไงไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอ่ะอ่ะ
นี่นะคะเราก็กำลังจะทอดดอกจอกอยู่นะคะ วิธีการทอดก็ง่ายๆเลยค่ะ ผสมแป้งตามขั้นตอนใน YouTube เลยนะคะ แล้วเราก็เอาแม่พิมพ์อะค่ะ มาตั้งกับในน้ำมันให้ร้อน จากนั้นก็ไปจุ่มอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ออกมามันก็จะเป็นแม่พิมพ์ดอกไม้
อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะอ่ะลองไปจุ่มเลย จวด นี่ อ่ะ อ๋อนี่เองขนมดอกจอก คือเราเอาแม่พิมพ์เนี่ยตั้งกระทะให้ร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องตั้งให้ร้อนก่อน
ตั้งให้ร้อนเสร็จแล้วก็เอาไปจุ่มที่ ที่แป้ง
แป้งที่เราผสมไว้นะคะ
ที่แป้งแล้วก็เอามาจุ่มกระทะร้อนๆก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่นะคะนี้พอสุกก็จะเป็นสีอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเอามา
มันก็
ลองไว้ตรง
นี่พอสุกแล้วก็เอามารองที่ถ้วยทำไมต้องรองที่ถ้วย
ให้ดอกมันตูมค่ะ
อ๋อให้ดอกมันตูม
พอมันเย็นเซ็ตตัวลงมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่
ไอ้น่ากินจังเลยส่วนผสมมีอะไรบ้างลูก
มีแป้งข้าวเจ้า แป้งสาลี เกลือ ไข่ไก่ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็อ่าน้ำปูนใส
อืม เสียดายครูมาช้าครูมาไม่ทันเลยไม่ได้ดูเนาะอันไหนที่ชิมได้แล้ว
ชิมได้หมดเลยค่ะ
ชิมได้ทุกอันเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋ออ่ะอ่ะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลองชิมเดี๋ยวลองชิมนะครับว่าที่ลูกๆทำไปเนี่ย นี่นี่ นี่เห็นไหมเดี๋ยวจะลองชิมดู confirm เดี๋ยวจะ confirm ให้ อืม อร่อยมากครับ คะแนนเต็มสิบ ให้ยี่สิบ
อร่อยเกิน
อืม อร่อยมากขอบใจมากลูก ห่อได้ไหม
ได้
<laughs> โอเคครับอ่ะ
อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นแกงเลียงค่ะ แกงเลียงของเรานะคะ ก็จะมีส่วนผสมมีพริก เราก็จะตำพริกแกงนะคะ แล้วเราก็ต้มน้ำปลาร้าใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ปรุงรสให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ปรุงรสนะคะ มีน้ำปลา น้ำตาล ปลาร้า ชูรสนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลตัดหวานนิดนึงค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วเราก็นำมาปรุงให้สุก
โอเค อันนี้ที่เราทำนี่เป็นวิชาเรียนวิชาอะไรลูก
เป็นวิชาโครงงานค่ะ
โครงงาน
ใช่
เราเรียนอยู่ระดับ
ระดับ ประกาศนียบัตรวิชาชีพม หก ปวชสาม
ปวชสามโอเคครับขอบคุณมากลูกขอบใจมากครับผม นี่วัสดุอุปกรณ์ของเด็กๆนะครับ ผมมาไม่ทันมาไม่ทันตอนที่เขาเตรียมอุปกรณ์ อุปกรณ์นี้เขาต้องเตรียมมาเองทุกอย่างเริ่มทำแต่ขั้นตอนแรกเลยเสียดายมาไม่ทันครับ ครับก็อีกหนึ่งหมู่หนึ่งกลุ่มนะครับสวัสดีครับลูกสาวครับแนะนำตัวนิดนึงชื่ออะไรกันบ้าง
ชื่อนางสาวปิยาทพงศ์ค่ะ
ครับอ่ะ
ชื่อนภศรจันทเสนค่ะ
มาอีกคน
ชื่อนางสาวธัญพรวรอินทร์ค่ะ
วันนี้หนูมีสองเมนูเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
มีขนมฝักบัวแล้วก็
อันแรกอันแรกขนม
ขนมฝักบัวค่ะ
ตอนนี้ฝักบัวนี่ขั้นตอนอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ทำมีอะไรบ้างลูก
มีแป้งข้าวเหนียวแป้งข้าวเจ้ากะทิ แป้งสาลีแล้วก็น้ำใบเตยค่ะแล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยค่ะ
อันนี้เราก็ทอดไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ปั้นๆแล้วก็ทอดๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูอันที่ทำเสร็จแล้วดีกว่า อันนี้คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วขนมฝักบัว ฝีมือของปวชสามเสร็จแล้วอ่ะทีนี้เรามาดูอีกหนึ่งเมนูอันนี้คือเมนูอะไรลูก
ข้าว ข้าวน้ำพริกกะปิเอ่อปลาทูทอดค่ะ
น้ำพริกกะปิปลาทูทอดผักต้มอันนี้ก็คงไม่ต้องบอกว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างมันก็ชัดเจนอยู่แล้วข้าวกะปิผักสดผักต้มปลาทูนี่อู้มีบักแข่งพร้อมวะเป็นตาแซ่บเถอะวะ โอเคครับผม โอเคครับลูกๆเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบใจมากลูกครับขอบคุณครับ แล้วก็มาเจอกับอีกหนึ่งกลุ่มหนูทำอะไรลูกของเราเมนู
สาคูบัวลอยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งเมนูคือ
เป็นต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ แนะนำตัวนิดนึงสองสาวชื่ออะไร
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวศิรินยายืนยงค่ะ
แล้วก็อีกคนหนึ่ง
ค่ะชื่อนางสาวปริมนสว่างค่ะ
อ่ะแนะนำเมนูหน่อยนี่อันนี้คือ
เป็นสาคูบัวลอยค่ะ
บัวลอยนี่ใส่ไข่ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นไข่
อุ้ยพอดีครูมาช้าเลยไม่ดูได้ดูวิธีขั้นตอนการทำว่าอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์เราใช้อะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ก็ มีกะทิค่ะแล้วก็เป็น แป้งสาคูค่ะ
แป้งสาคู ไอ้เขียวๆนี่คืออะไรนะ
แป้งสาคูค่ะมันเป็นสีเขียว
สาคู แล้วก็ทำมาปั้นเป็น
อ๋อ แป้งเราเอามาคนๆแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนเล็กๆนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาต้ม
ใช่
ต้มให้สุก แล้วก็ใส่ถ้วยทานได้เลย
ได้เลยค่ะ
ได้
อืมโอเคโอเค ยังชิมไม่ได้เนาะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเมนู นี่อีกหนึ่งเมนูอันนี้คือ
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับมามีอะไรบ้างส่วนผสม ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
จะมีหมูเด้งที่ปั้นผสมกับวุ้นเส้นค่ะ
อืม
มีแครอท
มีแครอท
ไม่แค่หรอ
เต้าหู้ค่ะ
อืมอืม
แล้วก็
แล้วก็เป็นผักค่ะ
โอเคเดี๋ยวก็พร้อมรับประทานได้แล้วเมนูนี้
ใช่ค่ะ
ใช่
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราก็ต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์เอามาทำที่นี่เลย
ใช่
อ่าเป็นวิชาเรียนหนึ่งวิชาของปวชสามวิชาอะไรลูกนะ
วิชาโครงงานอาชีพค่ะ
โครงงานอาชีพ โอเคครับ ขอบใจมากลูก
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้เป็นขนมจากค่ะ
ตรงนี้ก็ทำสองอันเนาะสองเมนูขนมจาก มีส่วนผสมมีอะไรบ้าง
มีแป้งข้าวเหนียวดำแล้วก็
แป้งข้าวเหนียวดำ
แป้งมัน
แป้งมัน
แล้วก็มะพร้าว เราจะใช้เป็นมะพร้าวแทนน้ำกะทิค่ะ
มะพร้าวแทนน้ำกะทิอ๋อ โอเคโอเค แล้วก็เอามาย่างไฟอ่อนๆแค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนใช่ไหม โอเคครับ อ่าเมนูต่อไปเป็น
สลัดอกไก่
สลัดอกไก่มันมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ก็มี
อก
อกไก่หมักกับ
อกไก่หมัก
กับรสดีแล้วก็พริกไทยครับ
อืมพริกไทยแล้วก็ไปทำสลัดใส่พวกผักอะไรอย่างนี้เหรอ
แล้วก็จัดจานเอาผักวางแล้วก็จัดจานใส่น้ำสลัด
โอเคโอเคขอบใจมากลูก เดี๋ยวไปดูตอนทำเสร็จเรียบร้อยก่อนดีกว่าเนาะ